เห็นยังครับ ใครเห็นแล้วบ้าง วันนี้ใครไปเซ็นทรัลเวิลด์บ้าง อ่า ใครไปเซ็นทรัลเวิลด์บ้างครับ โอ้ หน้าม้า <laughs> ม้าไปปะ เนี่ยมันม้ามากเลยเนาะ พารากอนเหรอเซ็นทรัลเวิลด์ไม่เหรอ บีเบอร์ <laughs> ครับผม เล่นบ่อยไปเนาะ ไม่ค่อยดีเนาะต้องนานๆทีเล่นทีเนาะ <laughs> โอ้ย โคตรร้อนเลย โอเคยังอ่ะ โอเคพอแล้วแหละ ปล่อยมันให้มันเป็นหน้าม้าไป ก็ตอนแรกอ่ะ มันใช้ Wi-Fi ไงที่บ้านแล้วคราวนี้มัน Wi-Fi น่าจะกากอยู่ก็เลย <laughs> เปลี่ยนมาเป็น อินเทอร์เน็ตธรรมดา ก็นั่นน่ะสิพารากไม่ใช่พารากอนหรอก นะขั้นตอนต่อไปครับเราก็แต่งหน้านะฮะแต่ผมไม่ไม่แต่งอะไรมากมาย ก็ จะมีนี่นะฮะกันแดด เราก็ต้องดูแลผิวหน้าตัวเองนะฮะ ปกติผมก็จะใช้ครีมใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยไปหาหมอหรอกผมไม่ค่อยชอบเข็ม นะฮะเราก็ทาไป ทาไป นะ หน้าไม่มีสิวเลยนะฮะเนื่องจากว่าทาครีมก่อนนอนทุกคืน คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงทุกคนนะครับ นี่ครับ นิดเดียวพอ วันนั้นมันนอนดึกเครียดไงสอบมันก็เลยเออเป็นสิว ใช้นิดเดียว นิดเดียวเนี่ยเห็นไหม ผสมกันนิดเดียวนะฮะ ไม่ต้องทาอะไรมากมาย เพราะไม่งั้นเนี่ยหน้ามันจะลอย เราก็ทาแค่บางๆพอ เอาละครับเสร็จแล้วแตกต่างไหม แตกต่างไหม ไม่เลยใช่ไหม ก็บอกแล้วว่าไม่แต่งอะไรเยอะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป นี่ผมมารีวิวอะไรเนี่ย <laughs> ก็เป็นแป้ง ซึ่งแป้งเนี่ยเราก็จะไม่ทาเยอะ เพราะเราไม่ได้ไปเล่นงิ้วที่ไหนนะฮะ คิ้วเนี่ยคงต้องเขียนนิดนึงอะครับเพราะว่าผมเป็นคนคิ้วบางมาก แทบจะไม่เห็นคิ้วเลย เสร็จแล้วเนี่ยทาแป้งเสร็จแล้วทากันแดด แค่นี้เอง เกลียด มโนไปเองน่าเกลียด อ่าโบกแป้งใช่ถูกต้อง สุดท้ายนะครับมันจะทำให้ผิวเราดู มันดูมีมิตินะฮะ แต่จะทาไม่เยอะนิดเดียวพอ เสร็จแล้วครับ นะ เดี๋ยว พูดถึงคิ้วนะฮะ <sighs> ลำบากสุดแล้วล่ะคิ้วอะ ให้ดูให้ดู อันนี้คือคิ้วก่อนเขียนนะฮะ เขียนให้ดูก็ได้ เออฮะ ศิลปินว่างๆมาแต่งหน้าให้ดู <laughs> ไอ้ปุกมันอยู่โรงเรียนครับ แค่นี้พอแล้วแหละ ไม่ต้องเขียนอะไรเยอะแยะ ให้เติมช่องโหว่ไปนิดนึง เราชอบหน้าสดๆ พอ เป็นไงครับ ตลกไหมอะ โอเค นะ เสร็จแล้ว นี่แหละครับ การแต่งหน้าทำผมของผมเสร็จแล้วครับ วันนี้เราจะไม่เซตสูงนะฮะ เอาติดลงมาข้างหน้านี้ ให้มันดูเป็นโคเรีย แต่หน้าเหมือนอินเดีย พอแล้วไม่ต้องข้างบนแล้ว หมดแล้ว อ๋อ ลิฟ ลิฟนะฮะ อยู่ในรถนะครับผม แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่ หัวใจ โอเคไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วเนาะ อ่า นี่ก็เป็นผมทรงใหม่ของผมเองนะฮะ มันอาจจะ ตลกไปหน่อยแต่ว่าผมมั่นใจหน้าตาก็โอเคอยู่แหละ <laughs> นี่ก็เป็นบ้านของผมเองนะฮะ
อืมแล้วเขาก็นุ่มก็เอ่อแน่นอน ว่านี่คือปลาเผาเพนบอล ไป อืม ทีนี้ผมจะให้ดูนะครับ ที่ไม่เหมือนใคร
ตอนนี้นะฮะ ห้องพระผมนะครับผม กลายเป็นห้องเก็บของไปในทันใดนะฮะ มีของหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ ที่พี่ๆแฟนคลับนะครับ เอามามอบให้ผมนะครับ ผมเก็บไว้อย่างดีเลยนะฮะ
บางครั้งคล้ายมันฝรั่งที่สุกเกินไปก็แข็งโดยเฉพาะขอบนอก
อ้าว บี ที เอส เสียเหรอ วันนี้แว้นไปครับ วันนี้แว้นไป น่าจะเร็วอยู่ ครับ วันนี้ก็เพราะว่าที่ไม่เซ็ตผมเพราะว่าแว้นไปนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงหมวกกันน็อกก็ต้องกดทับหัวอยู่ดี นะฮะ มีอะไรโชว์ด้วยแหละ เป็นไง สวยป่ะ ไหนดีป่ะ เป็นไง บ้ามันก็มีผม แล้วก็มีรูปไอ้เบนซ์ มาเฉยๆ นี่ รูปผมก็มีเยอะแยะเลยเนี่ย เห็นไหม เออเนี่ย ครับ นี่ก็คือการพาทัวร์บ้านนะฮะ
โอ้ยตื่นมาก็เกลียดซะเด้อ
แล้วก็ รูปนี้นะฮะ ผม ภูมิใจมากนะครับ คือภูมิใจทุกรูปแหละ แต่ว่าชอบดี นะ มันเป็นรางวัลชีวิตเลยเนาะ ดีงาม จริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะพาทัวร์บ้าน แต่เดี๋ยวจะโดนบ่นว่าขับรถไปสตรีมไป เอาละครับ คราวนี้เราก็มาถึงห้องนอนแล้วนะฮะ ใครอยากจะดูห้องนอนผมหรือเปล่าครับ ซึ่งรกมาก
ที่เขาเนี่ยมาตลอดนี่ นะ เดี๋ยวมีการทดสอบนิดหนึ่ง
โอ้โห มีแต่คนอยากดู
ทำเอง
มันรกจริงๆอ่ะ เอาไงดีอ่ะ มันรกมากเลยอ่ะ ไม่อยากโชว์เลยอ่ะ <laughs> ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ออกดีกว่า
โอ้
เก็บบ้างก็เก็บเก็บครับแต่ว่า
เล็กเลย
คือ
หัวจะแรง
ห้องผู้ชายอ่ะก็ก็ตามสไตล์ผมผมไม่ใช่คนสกปรก
ซ่อมเยอะหน่อย ดีอีกแล้ว
แต่ผมขี้เกียจ
เจอแน่งานเข้าแน่เงี้ย
เนาะ นี่นี่ เขาเรียกมาริวสายขัง นี่เป็นไงบ้านผม มันเป็นตำหนักเล็กๆตำหนักหนึ่งเลยนะฮะใครจะมาสักยันต์ใครจะมาทำพิธีอะไรเชิญนะ ถามว่าจะก้ามไปไหนเหรอฮะมา มันก็จะอยู่ข้างในใต้หิ้งพระเนี่ย หรือไม่ก็คงออกไปเล่นข้างนอกแล้วนะฮะ เนาะร้อนคืออะไรคือร้อน เดี๋ยววันนี้วันนี้แต่งตัวอย่างนี้ไป โอเคไหม พอได้ปะ ไงโอเคเนาะ เดี๋ยวมาอวดจะอวดมอไซค์ ให้ดู ผมเป็น คนชอบความเร็ว ใครอยากดูมอไซค์ผมบ้าง อยากดูไหมอยากดูไหม มา เอาผ้าออกก่อนคลุมผ้าไว้ มอไซค์ผมเป็นสีขาว มา นี่นะครับ นี่ก็คือมอไซค์ผมเองนะฮะ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวกำลังจะขับไปนะเนี่ยมีไฟหน้าด้วยเห็นไหม อ่า เรามาดูภาพเต็มๆกันแล้วกันนะฮะ นี่ครับมอไซค์ผมนะฮะ ซึ่งคันนี้ผมเพิ่งถอยมาเลยนะฮะยังไม่ได้ป้ายเลยนะฮะ